นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะบทที่4นะคะภาษาจีนภาษาอังกฤษเราอ่านออกไหม เราอ่านออกแล้วใช่ไหมคะภาษาอังกฤษอ่านว่า what is your last name ใช่ไหมคะภาษาจีนอ่านว่า姓什么姓什么姓什么นะคะ อ่านว่า姓什么姓什么姓什么姓ตัวนี้นะคะแปลว่า นามสกุลนะคะหรือว่าแซ่นะลูก นามสกุล หรือ แซ่นะคะ姓ตัวนี้นะคะ姓ว่านามสกุลหรือแซ่แล้วก็คำว่า什么นะคะ什么ก็คือ อะไรใช่ไหมลูกเหมือนกันนะคะถ้าเกิดว่าเราถามว่าชื่ออะไรก็คือถามว่า你叫什么名字ใช่ไหมคะคราวที่แล้วที่เราเรียนไปนะคะ姓什么ก็คือ นามสกุลอะไร What is your last name นะคะอ่ะมาดูนะคะสองคนนี้คุยอะไรกัน สองคนนี้บอกว่า请问你贵姓请问你贵姓นะคะเด็กผู้ชายถาม请问你贵姓คำว่า请问คราวที่แล้วเราเรียนแล้วหรือยังลูก เรียนแล้วใช่ไหมคะเรียนแล้วเรียบร้อยนะคะ请问แปลว่าอะไรลูกใครตอบได้ไหม请问แปลว่า อะไรคะ请问แปลว่าอะไรลูกเปิดไมค์ตอบได้เลยนะคะ请问แปลว่า ขอถามใช่ไหมคะ请问你贵姓นะคะ你ก็คือ คุณใช่ไหมคะ你ก็คือคุณหรือว่าเธอ ใช่ไหมคะ请问你贵姓นะคะ贵姓ตัวนี้นะคะมีคำว่า姓เราเห็นใช่ไหมลูก贵姓ตัวนี้ก็คือนามสกุลนะคะ นามสกุล请问你贵姓ขอถามหน่อยคุณนามสกุลอะไรหรือว่าขอถามหน่อยคุณแซ่อะไรเพราะว่าการพบปะเจอกันของคนจีนเนี่ยเวลาเขาเจอกันเขาก็จะถามเกี่ยวกับเรื่องแซ่นะคะเพราะว่าคนจีนส่วนมากแซ่คล้ายๆกันก็จะเป็นเครือญาติกันนะคะ โอเค เด็กผู้หญิงบอกว่าอะไรคะ我姓谢我姓谢นะคะ我แปลว่าฉันใช่ไหมคะ我ก็คือฉัน你ก็คือเธอหรือว่าคุณใช่ไหมคะฉัน姓谢นะคะ姓 นามสกุลหรือแซ่ใช่ไหมคะ แซ่อะไรคะแซ่เซี่ยนะคะแซ่เซี่ยนั่นเอง นามสกุลเซี่ยนะคะแซ่เซี่ยนะคะ โอเค นะคะเดี๋ยวเราเรียนบทนี้แล้วเนี่ยเราจะสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะก็จะสามารถ เขาเรียกว่าอะไรนะแนะนำตัวเองได้นะคะแนะนำตัวเองกับคนอื่นได้นะคะแล้วก็สามารถถามชื่อถามนามสกุลคนอื่นๆได้นะคะถามแซ่นะคะเป็นการทักทายของคนจีน นะคะ โอเค มาดูหน้าถัดไป เดี๋ยวมาดูนะคะหน้าถัดไป ตรงนี้นะคะมาอ่านพร้อมกันนะคะอ่านพร้อมกัน เด็กๆอ่านพินอินได้แล้วนี่ใช่ไหม พินอินพออ่านได้แล้วนะ มาดู บทที่4นะคะโอเค
Let's read.
请问你贵姓？我姓关。
โอเคนะคะ请问你贵姓นะคะขอถามหน่อยคุณแซ่อะไรคะ เด็กผู้หญิงผมทองตอบกลับมาว่าอะไรลูก我姓关我姓关เพราะฉะนั้นเด็กผู้หญิงผมทองแซ่อะไรคะ แซ่อะไรลูก ใครตอบได้ไหมเนี่ยไม่มีใครสนทนากับคุณครูเลย ไม่มีใครตอบคุณครูเลยไม่ต้องอายไม่ต้องเขินคุณครูว่าครูเปิดลำโพงแล้วนะน่าจะได้ยิน นะคะ请问你贵姓请问你贵姓นะคะขอถามหน่อยคุณแซ่อะไร我姓关เพราะฉะนั้นเด็กผู้หญิงผมทองแซ่กวนนะคะ我姓关แซ่กวนนั่นเอง นะโอเค ด้านล่าง3คนคุยกัน เขาแนะนำตัวนะคะเขาแนะนำให้รู้จักนะคะ
请问他姓什么？
他姓王。
นะคะด้านล่างนะคะเด็กผู้ชายถามว่า请问他姓什么请问他姓什么นะคะถาม นะคะน้องที่ใส่เอี้ยมลายสก๊อตบอกว่าทาชิ่งหวัง ทาชิ่งหวังนะคะไม่ได้ตอบหัวแล้วใช่ไหมคะเขาถามอะไรลูกถามใครคะ ถามทาใช่ไหมคะทาแปลว่า เขาใช่ไหมลูกถามว่าเขาเนี่ย เขาคนเนี้ย แซ่อะไร请问他姓什么นะคะ เด็กผู้หญิงใส่ลายสก๊อตตอบว่าทาชิ่งหวัง ทาชิ่งหวังเขาแซ่หวังนะคะเพราะฉะนั้น คนนี้นะคะเด็กผู้หญิงใส่บ้านเสื้อสีเขียวกระโปรงส้มเนี่ยแซ่อะไรลูก แซ่หวัง นะคะแซ่หวังนั่นเอง นะโอเค เราดูนะคะตรงนี้ แซ่นะคะแซ่ที่ คนจีนนิยมหรือว่าเราจะได้เห็นอยู่ตลอดนะคะก็จะมีแซ่ หลี่ หลี่ แซ่หวัง หวัง แซ่จาง จาง แซ่เหลียว เหลียว แซ่เฉิน เฉิน แซ่หยาง หยาง แซ่หวาง หวาง แซ่เจ้า เจ้า แซ่หลิน หลิน แซ่อู อู แซ่โจว โจวแล้วก็แซ่ฉี ฉีนะคะอันนี้จะเป็นแซ่ที่เป็นปกติที่ ส่วนมากเนี่ยเราจะเจอบ่อยๆนะคะอย่างตัวคุณครูเนี่ยคุณครูแซ่เด็กๆอาจจะไม่ ค่อยได้เห็นได้เจอนะคะแซ่ ชิวนะคะชิว ภาษาจีนกำลังอ่านว่าชิวแต่ถ้าภาษาจีนแต้จิ๋วจะอ่านว่าคูนะคะ นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยอ่านแซ่ชิวนะคะแซ่ชิว โอเค
ใช่ค่ะ ด้านในริมสุดประตู ผักสี่ใบ
นะคะ
อะ
นะมาดู words นะคะ new words ตรงนี้นะคะเมื่อกี้ที่เราเรียนไปมีคำว่าอะไรบ้าง นะคะมีคำว่าอะไรบ้างอ่ะ
请问他叫什么名字？
他叫王小贵。
อันนี้เป็นของอีก หนึ่ง หน้านะคะโอเคอ่ะมาดู new words ตรงนี้นะคะมีคำศัพท์คำว่าอะไรบ้างลูกคำว่า请问请问คำแรกนี้นะคะ请问请问ก็คือการถาม ขอถามนะคะ问ตัวเดียวเนี่ยแปลว่าถามถ้า请问ใส่请เข้าไปเนี่ยเป็นการขออนุญาตนะคะ请问请问ขอถามหน่อยนะคะ请问ต่อมาค่ะคำต่อมาค่ะคำว่า姓姓นะคะ姓ก็คือแซ่ หรือนามสกุลนั่นเองที่คุณครูบอกนะคะแซ่หรือนามสกุล นะ เหมือนกันค่ะ กุ้ยซิ่งกับซิ่งเหมือนกันนะคะกุ้ยซิ่งกับซิ่งเหมือนกันก็คือถามซิ่งอย่างเดียวก็ได้หรือว่าเติมคำว่ากุ้ยซิ่งเข้าไปก็ได้นะคะ แปลว่าแซ่หรือนามสกุลเช่นเดียวกัน เป็นเหมือนคำย่อเหมือนคำย่ออย่างซิ่งเนี่ยจะแปลว่าอาจจะแปลว่าแซ่ นะคะแต่ว่ากุ้ยซิ่งก็คือนามสกุลมันจะยาวกว่าความหมายเหมือนกัน นะคะ ต่อมาค่ะ什么什么ก็คือ อะไรนั่นเอง什么什么นะคะและ คำสุดท้ายนะคะคำว่าหวาง หวางก็คือแซ่ หวังนั่นเองแซ่หวังนะคะอ่านว่าหวัง หวัง โอเค โอเคไหมเด็กๆจำได้ไหม ต่อมาค่ะ มาดูค่ะตัวว่านะคะเขาคุยกัน
他姓什么？
他姓王。
โอเคต่อมาค่ะลูก
请问他叫什么名字？
อ่ะ请问他叫什么名字？
他叫王小贵。
他叫王小贵นะคะนี่เลย请问请问นะคะ他叫什么名字เมื่อกี้请问他姓什么ใช่ไหมคะ请问你贵姓ใช่ไหมคะ请问你姓什么ใช่ไหมคะ请问你姓什么อันนี้เป็นการถามอะไรคะ อันนี้จะเป็นการถามเกี่ยวกับแซ่ใช่ไหมลูก ถามเกี่ยวกับแซ่ใช่ไหมคะแต่ ประโยคนี้ ถามเกี่ยวกับอะไรคะ叫什么名字นะคะ叫什么名字他叫什么名字什么เรารู้อยู่แล้วว่าแปลว่าอะไรใช่ไหมคะ什么เรารู้อยู่แล้วว่าแปลว่าอะไรเพราะฉะนั้น名字ก็คือ ชื่อ ชื่อนะคะชื่อ ชื่อ นะคะ请问你叫请问他叫什么名字他叫什么名字เขา เจียวตัวนี้แปลว่าเรียก นะเจียวตัวนี้แปลว่าเรียก请问他叫什么名字เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรคะ แปลว่าอะไรลูกตอบได้ไหมมีใครตอบได้ไหม
มีโรคประจำตัว งั้นครูก็เริ่มขออยู่บ้านแล้วเขาไม่ฉีดแล้วเขามีโรคประจำตัว
ขอถามหน่อยเขา
เด็กที่มีความเสี่ยงแยกกักตัวในสถาน
ชื่อ อะไรนะคะ请问他叫
เขาบอกว่าเด็กที่จะมาเรียน
什么
นักเรียนที่มีความเสี่ยงแยกกักตัวในสถานศึกษา
名字นะคะ โอเค
และซักซ้อมแผน
คนนี้เสื้อสีม่วง
เผชิญเหตุ
ตอบว่า
รองรับการดูแลจากเบื้องต้นมี
他叫王小贵
ผลตรวจ ATK
他叫
ถ้าเราเปิดแล้ว
王小贵
เรามีเด็กที่
หวังเสี่ยวกุ้ย
ขออนุญาตเรียนอยู่บ้านได้ด้วยใช่ไหม
นะคะ อ่านว่า
จริงๆแนวโน้มเป็นอย่างนั้นนะคะแต่ต้องดูฝ่ายบริหารก่อนว่าเขาจะตัดสินใจยังไง
หวัง
แล้วแนวทางของครู
เสี่ยว กุ้ยนะคะหวังเสี่ยวกุ้ย
เนี่ยค่ะที่หนูพูดไปเนี่ยฝ่ายบริหาร
รู้ไหมคะว่าแซ่เขาแซ่อะไร มีใครรู้บ้างว่าแซ่นี้แซ่อะไร หวังเสี่ยวกุ้ยเขาแซ่อะไรคะ
คือจริงๆแล้วค่ะต้องทำแบบนี้แต่เวลาถ้าฝ่ายบริหารเขาเข้มหนูก็
แซ่ หวังถูกต้องลูกแซ่หวังนะคะเขาแซ่หวังชื่อ
ยากจะ
เสี่ยวกุ้ยนะคะคนจีนเนี่ยเราจะเอาแซ่มาไว้ข้างหน้าก่อนชื่อแต่คนไทยเนี่ยคือเอาชื่อไว้ก่อนแล้วก็ตามด้วยนามสกุลตามด้วยแซ่ใช่ไหมคะ คนจีนจะเป็นแซ่ก่อนแล้วก็ตามด้วย ชื่อนะคะเพราะว่าอย่างที่คุณครูบอกนะคนจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยส่วนมากแล้วก็จะเป็น เหมือนเครือญาติกันเหมือนใช้แซ่เดียวกันเป็นเพื่อนกันเมื่อก่อนสมัยก่อนอาจจะไม่มีนามสกุลใช่ไหมคะเป็นเพื่อนกันแล้วก็ใช้แซ่เดียวกันแบบนี้ เป็นเพื่อนรักกันก็ใช้นามสกุลใช้แซ่เดียวกันแล้วพอแบบมีลูกมีหลานเยอะแยะมากมายเนี่ยเราก็จะสามารถเหมือนแบบดูแลลูกหลานของเราได้มีงานให้ทำมีช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าแซ่เดียวกันเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นเครือญาติกันเป็นพี่น้องกัน นะคะโอเค他叫หวังเสี่ยวกุ้ยนะคะ หน้าที่แล้วเนี่ยเขาถามว่า请问你姓什么หรือ请问你贵姓ใช่ไหมคะ你贵姓 เป็นคำถามเดียวกันนะคะ请问你贵姓
แนวทางมันคืออะไร
ถ้าในข่าวอ่ะมี 请问你贵姓สองอันนี้ เป็นคำถาม เป็นอันเดียวกันนะคะถามเหมือนกันก็คือคุณ ขอถามหน่อยคุณ ขอถามหน่อย คุณ แซ่ อะไร ใช่ไหมคะขอถามหน่อยคุณแซ่อะไรถามได้ทั้งสองอย่างนะคะ请问你姓什么หรือ请问你贵姓นะคะ请问你姓什么หรือ请问你贵姓นะคะสามารถถามได้สองอย่าง เราเนี่ย จะเปลี่ยนคำถามได้ คำถามเปลี่ยนคำถามคืออะไรถ้าเราถามว่าคุณชื่ออะไร คุณแซ่อะไรนี่นะคะตรงนี้เป็นคุณ เป็น你请问你姓什么请问你贵姓แต่ถ้าถามว่าเขา 请问นะคะจากหนีตรงนี้ จากหนีตรงนี้นะ ให้เปลี่ยนเป็นทา หรือว่าทานี้ก็ได้นะคะทาผู้หญิงกับทาผู้ชายนะ เปลี่ยนได้ทาผู้หญิงหรือทาผู้ชาย นะคะ请问他姓什么请问他贵姓หรือ请问ด้านบนนี้นะคะหรือ请问他叫什么名字นะคะสามารถถามได้เปลี่ยนได้请问你叫什么名字ก็สามารถเปลี่ยนจากทาเป็น หนีได้เช่นเดียวกันนะคะเขาถามว่าคุณชื่ออะไรใช่ไหมคะเวลาตอบถามทา ถามทาตอบทาใช่ไหมคะถามหนีตอบหนีถามหนีตอบวอ ถามทาตอบทานะคะ โอเค ต่อมาค่ะ ด้านล่างนะคะมาดูด้านล่าง
ตามนั้นค่ะ
นะคะ ด้านล่างตรงนี้นะคะหัวเจียวเฉียวมิงนะสามคนที่นั่งกินกันที่โต๊ะอาหารอ่ะมาดูกัน ฟังนะคะลูก
我叫小明，请问你叫什么名字？我叫比利。
นะคะ เขาถามสามคนนั่งทานข้าวด้วยกันนะคะถามแนะนำตัวเองนะคะแนะนำตัวเองก่อนว่า我叫小明คนที่ ใส่เสื้อสีแดงนะคะ我叫小明
พี่ป๋องไม่ไลฟ์พบก่อน
ก็คือ ฉัน
อยู่บ้านปะ
ทำไมลูก 我叫小明แปลว่าอะไรคะ
แจ้งพี่เปได้
หนูสามารถหนูรู้ไหมลูกว่าแปลว่าอะไร我叫小明ตอบได้ไหม我叫小明เจ้าตัวนี้แปลว่าอะไรลูก เรียกใช่ไหมคะ เรียกอย่างที่คุณบอก คนนี้เหมือนกันเมื่อกี้เขาตอบ เจียวตัวนี้ เจียวตัวนี้ข้างบน เจียวก็คือเรียก หรือว่าชื่อเรียกชื่อ การเรียกชื่อนะคะ我叫小明ก็คือฉันชื่อ เสี่ยวหมิง เสี่ยวหมิง ฉันชื่อเสี่ยวหมิง请问请问你叫什么名字请问你叫什么名字นี่คือการทำอะไรล่ะคะ คือการทำอะไรลูก การถามแล้วใช่ไหมคะ ถามว่าอะไร ขอถามหน่อย ขอถามหน่อยอะไรคะ คุณชื่อ อะไร นะจำให้ได้ แค่คำว่าคุณชื่ออะไรถามว่าอะไรคะ ใครตอบได้ คุณชื่ออะไรถามว่าอะไรลูก มีใครตอบได้ไหม
ที่หลีเอาไหม
คุณชื่ออะไร
เอาไหมเอา
เอาอะไร
ตอบได้ไหมคะ
กระท้อนซิ่งอ่ะ
ไม่เอาไม่รู้จะกินอะไร กินคนเดียวมากินอะไรอ่ะ
อ๋อมันหนูกินมะม่วงกับสลัด
ตอบได้ไหม
พี่เอาสลัดแล้วกัน
ตอบได้ปะ你叫什么
หนูไม่รู้อย่างอื่น
สลัดมะม่วงกระท้อน
名字你叫什么名字แปลว่าคุณชื่ออะไรนะคะ คุณชื่ออะไรอ่ะครูถามสิเดี๋ยวครูขอถามหน่อย
ถามมะกอกแต่เอากระท้อน
ไม่ตอนแรกจะเอาสลัด
ขอถามหน่อยสิ
ไม่มะกอกอร่อยไหม
ถาม
ไม่มันเป็นดอก
ไม่เคยกินไง
เอากระท้อนนะ
ดูชื่อหน่อยสิถาม
งงนิดหน่อย พี่สาวไงงงนิดหน่อยเหมือนกัน
ตรีทิพย์นภาอยู่ไหม ตรีทิพย์นภาอยู่ไหมลูก
เพื่อนคือแต่เขาใส่มันจะกระโดด
อยู่ค่ะ
ตรีทิพย์นภา你叫什么名字แปลว่าอะไรลูก
ผู้ชายกระโดดไปกบเมื่อวาน
你叫什么名字แปลว่าอะไรคะ
เมื่อวานเอาแคทมา
บางขบวนรถลงไปไม่ได้ไงเจ๊
อืม
นั่งได้สบาย แต่ไม่
ได้ค่ะชื่ออะไรหรือเปล่าคะ
คุณชื่ออะไรใช่ไหมคะ你叫什么名字คุณชื่ออะไร你叫什么名字นะคะคุณชื่ออะไร ถ้าเราจะบอกว่าฉันชื่อ สมมติคุณครูบอกว่าฉันชื่อปวีสุดาคุณครูก็จะบอกว่า我叫ปวีสุดา แค่นี้เองเวลามีคนถามเรา你叫什么名字เราตอบ我叫ปวีสุดาหรือว่า我叫ชื่อของเรานะคะนี่เลยคนที่ใส่หมวกสีส้มตรงนี้เห็นไหม คนที่ใส่หมวกสีส้มตรงนี้นี่เขาบอกว่าเขาชื่ออะไรคะ我叫บิลลี่ใช่ไหมคะ我叫บิลลี่แค่นี้เองง่ายไหมลูก ไม่ยากนะคะไม่ยากนะคะ我叫บิลลี่นะคะโอเคต่อมา คำศัพท์ด้านล่าง มาดู new words คำศัพท์ด้านล่างตรงนี้นะคะ คำว่า เจียว เจียวก็คือ call หรือว่าการเรียกใช่ไหมคะการเรียกชื่อ การเรียกนะคะ เจียวตัวนี้นะคะเจียวเจียว什么名字เจียว什么名字นะคะเจียวตัวนี้แปลว่าเรียก名字แปลว่าชื่อ ชื่อนะคะ名字คือชื่อนะคะเป็นชื่อชื่อของเราไม่ใช่แซ่นะชื่อนะคะแซ่คืออะไรคะ แซ่คือ กุ้ย ซิ่งใช่ไหมกุ้ยซิ่งก็คือ แซ่ใช่ไหมคะกุ้ยซิ่งคือแซ่หรือ นามสกุลนะคะหรือตรงนี้นะคะกุ้ยซิ่งสามารถย่อเหลือ ซิ่งตัวเดียวก็ได้นะคะซิ่ง ซิ่งตัวเดียวก็ได้แปลว่าแซ่หรือนามสกุลได้เช่นเดียวกันนะคะต่อมาเฉียวกุ้ย เฉียวกุ้ยตรงนี้นะคะเฉียวกุ้ยแปลว่า ชื่อของเขาชื่อเสี่ยวกุ้ย ชื่อเสี่ยวกุ้ยนะคะและชื่อเสี่ยวหมิง นี่คือชื่อนะคะชื่อเรียกเป็นชื่อของคนจีนนะคะเสี่ยวกุ้ยเสี่ยวหมิง นะคะได้หมดโอเค อ่ะ คุณครูวันนี้คุณครูให้การบ้านอะไร การบ้าน อันนี้ค่ะ เขียน คัดคำศัพท์ภาษาจีน คัดอันไหนบ้างนี่เลยค่ะวันนี้เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องถามเรื่องแซ่ใช่ไหมคะ姓什么姓什么นะ new words ตรงนี้ค่ะ คำศัพท์ นี่นะคะ คำศัพท์ทั้งหมด5คำพร้อม แปล คำศัพท์ตัวจีนพินอินแล้วก็แปลด้วยนะคะ เป็นคำศัพท์คัดมาส่งคุณเขียนมาส่งคุณครูนะคะเอาแค่ คำละ3ตัวตัวจีน3ตัวพินอิน1ตัวแปล1ตัวเหมือนกันนะคะแปลเป็นภาษาไทยนะลูกภาษาอังกฤษไม่เป็นไรค่ะแปลเป็นภาษาไทยได้นะคะ ฉิงเวินเขียนตัวจีนใส่สมุดนะคะฉิงเวิน ฉิง เวิน1ตัว 请问สองตัวและ请
ที่ส่งไปเลยนะ
问สามตัวแบบนี้นะคะ พร้อมกับเขียนพินอิน
11.11 จะซื้ออะไรดีนะ เอาใหม่จะมีตังค์ซื้ออะไรดีนะ เอาใหม่จะมีตังค์ไหมนะ
请问
พรุ่งนี้เรามา
พร้อมแปลว่า
วันศุกร์เราไม่มา
ขอถาม
อ้าวทำไมอ่ะ
โอเคไหม
เมื่อวานวันศุกร์ด้วย
นะห้าคำนี้นะคะ
มา
请问
วันศุกร์ไปก่อน
นะคะ姓
ป้ายพรุ่งนี้มานะ
贵姓什么แล้วก็หวังนะคะ
เสื้อชมพู
มีห้าคำนี้ แล้วก็
ได้เถอะ
มีห้าคำนี้
งานเราเรียบร้อยก็
แล้วก็
ไปได้ไม่เป็นไร
คำนี้
ฮัลโหลว่าไงคะเพื่อน
อีก สี่คำนี้นะคะ new words คำว่า
ๆยังแหละ
เรียก
ยัง
ชื่อเจ้าหมิงจื้อเสี่ยวกุ้ยแล้วก็เสี่ยวหมิง เขียนเสี่ยวกุ้ยกับเสี่ยวหมิงไปด้วยนะ นะคะ เช่นเดียวกันคัดเช่นเดียวกันนะคะ ทั้งหมด
ลองบอกจัดการแล้วบอกรองสุชาติเริ่มลองบอกว่าโทรมาหาน้องฟ้าแล้วและน้องฟ้าโทรมาสั่งน้องมัดแล้วว่า
9 คำ 9 คำนะ 9 คำนะคะ
ให้ส่งเอกสาร
9คำ
น้องมัดได้ดำเนินการส่งไว้เรียบร้อย
โอเคเขียนเป็น คำศัพท์ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวบทสนทนาเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะคะ
รอลองแจก
ใน เวลาเรียนเนี่ย ถ้าหนูคุณครูถามหนูตอบคุณครูด้วยนะลูก พูดกับคุณครูนะคะ จะได้ไม่ต้องมาคัด จะได้ไม่ต้องมาคัดเพิ่ม ไม่ต้องมาคัดเยอะ เพราะว่าคุณครูจะได้รู้ว่าโอเค หนูพูดได้แล้วอะไรเงี้ย ก็จะสามารถ ปล่อยผ่านได้ไม่ต้องคัดเยอะนะคะ ถ้าหนูไม่พูดเลย ไม่พูดกับครูไม่ตอบโต้ครูเลยเนี่ย คุณครูก็จะไม่รู้ว่า อุ๊ย เด็กๆได้หรือเปล่า งั้นต้องให้การบ้านไปคัดแล้ว อย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นไปได้นะคะ ตอบคำถาม นะคะ กับคุณครู นะ จะได้คุณครูจะได้รู้ว่าโอเค เด็กๆพูดได้นะ เด็กๆไม่ได้
ลองเขาอยู่ที่ไหนเดี๋ยวฉันไปหาเขาโอเค
ไม่ต้องคัดคำศัพท์เยอะก็ได้นะคะ เด็กๆพูดได้ เด็กๆคุยกับครูได้นะคะ โอเค
พรุ่งนี้นี่เขาสื่อสารกันปวดหัวไปหมดแล้วคุณ
เดี๋ยวคุณครู
วันนี้งดกินข้าวไม่ไปแล้วนะฝากซื้อแล้วกัน2 ถุง
นะคะ
ทำไมมีราคา
โอเคงั้นวันนี้นะคะ
ลำไย
เท่านี้นะ แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันนะคะบทที่
เดี๋ยวบอกว่าทำเองแล้วถึงเวลา
4 นะคะ โอเค เดี๋ยว
พิเศษ
ในส่วนของส่งงานที่ไหนส่งงานใน
แค่2 ถุงเอาไว้ให้ลูกกิน
Facebook เดี๋ยวคุณครูจะโพสต์ วิดีโอคลิปวิดีโออันเนี้ยที่สอนเนี่ยลงใน Facebook ด้วย แล้วก็หนูไปคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เขียนทั้งหมด 9 คำ แล้วก็ไปคอมเมนต์ไว้ใน คอมเมนต์ Facebook อันนี้ได้เลยนะคะ บอกเพื่อนด้วยนะลูกนะ โอเค เจอกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะเด็กๆ